สวัสดีจ้า สู่ผู้แล้วก็แม่นสู่คน มื้อนี้หลังจากที่มาจากงานปัจฉิมลูกจ้าพี่น้อง สิพาขึ้นโคกขึ้นภูไปหาเลาะแหย่ไข่มดแดงเบิ่งก่อนนะพี่น้อง หลังจากที่ได้ผักหวานมาแล้วก็สิไปแหย่ไข่มดแดงมาแกงใส่ผักหวานเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นฮังแรกแหกหมานของเฮาจ้า ป๊าด ไข่มีแต่ไข่ตรงๆพี่น้อง อันนี้เป็นฮังที่สองเด้อจ้า มาลุ้นกันฮังบักใหญ่สูงๆจั่งซี้ สิไข่ใหญ่อยู่บ่จ้า หรือว่าสิไข่น้อยเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันเลยจ้า หลังจากที่เฮาแหย่ลงมาแล้วพี่น้อง เฮาก็จะมีการเอาแป้งสิงคโปร์จ้า หรือว่าแป้งตาแมวเนาะพี่น้อง มาโรยใส่ตะกร้าจ้า เพื่อว่าไล่แม่ของเพิ่นออกเนาะจ้า บ่เฮ็ดให้เพิ่นกัดเฮาจ้าพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง ขาวๆขูลงมาน่ะ อันนั้นคือไข่ ไข่ของเพิ่นล่ะจ้า ไข่งามๆพี่น้อง มาลุ้นกันเลยจ้าว่าฮังที่สองของเฮานี่สิได้ไข่มดแดงงามบ่ ลงมาแล้วพี่น้อง ป๊าด หมานคือเก่าพี่น้อง เฮาจะเก็บใบตองที่เพิ่นขูลงมาในตะกร้าไข่มดแดงของเฮานี่ออกจ้าพี่น้อง เก็บออก เก็บออก เพื่อว่าเฮาแหย่ฮังต่อไป เฮาจั่งสิบ่ได้เต็งกันเนาะจ้า มาลุ้นฮังที่สามจ้าพี่น้อง อันนี้ต่ำแฮงสิบ่แหย่จ้าพี่น้อง ใส่พร้าตัดเลยจ้า ตัดมาก็สิมาขูใส่ตะกร้าเอาเลยพี่น้อง สั่นๆๆๆใส่ตะกร้าเลยจ้า ฮังนี้ป๊าดพี่น้อง มีแต่แม่เป้งหลายจ้าพี่น้อง แม่เป้งกับไข่ตรงๆไข่นางเลยจ้ะล่ะพี่น้อง เป็นตาออนซอนบ่จ้า มื้อแลงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สิได้แกงใส่กับผักหวานแซ่บๆพี่น้อง ซื้อเห็ดขอนขาวมาใส่นำเนาะพี่น้องเนาะ หมานอยู่จ้า มื้อนี้หมานอยู่จ้า ได้ไข่มดแดงสามฮังพี่น้อง แต่ก็แดดๆร้อนๆแบบนี้กัดเจ็บคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าไผบ่เซียนอีหลีก็บ่ต้องมาแหย่ดอกพี่น้อง ซื้อกินเอาโลดจ้า แม่เป้งก็หลายๆพี่น้องฮังนี่ เบิ่งแหน่ เป็นตาออนซอนบ่หมู่เจ้าว่า คักๆพี่น้อง มื้อนี้หมานๆจ้า มื้อนี้หมานคัก ไข่มดแดงก็ได้ เมือแกงใส่กับผักหวานของเฮาจ้า โอ้ย ตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะ